สาวลาวมาลักถ่ายเอาแมงกะเบื้อน้อย ฝนตกหาก็เซา เพิ่นมาตอมดอกดาวเรือง สีงามเนาะ สาวลาวก็ถ่ายปิ้นหัวปิ้นหางไปเลย เพราะอยากถ่ายรูปเอาแมงกะเบื้อ <laughs> งามสีเหลืองอ่อน
สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้สาวลาวก็อยู่หลังบ้าน ฝนตกหากว่าเช้าสาวลาวก็เลยลงมาหลังบ้าน สาวลาวสิหาคนมาเบิ่งเนาะว่าสวนหลังบ้านของสาวลาวปลูกหยังแด่ บ้องนี้ก็ม่องที่ว่านั่งลิ้นเนาะอยู่อันน่ะ กองต้นมักละแซงต้นมักองุ่น เบิ่งมันขึ้นกำลังเป็นมากเขียวคน ระยะนี้ฝนตกตลอดทุกคน อืมส้ม ฝนตกตลอด ผักก็บ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะ ปีนี้อากาศบ่บ่ดี ฝนก็ตก อากาศก็หนาว โอเคปะ ไปนำกันเนาะ ว่า สาวลาวปลูกหยังแด่อยู่สวนหลังบ้าน ย่างออกจากพุ่มมากละแซงก็มีต้นมากเพีย ต้นเอเชียนแพรต้นมักจ่องทุกคน เป็นลายลายเป็นดกดก สาวลาวได้เอาเชือกมามัดเพิ่นเมียน เพราะว่าง่างเพิ่นกอง แล้วก็ล่นหลายอีก ต้นน้ำ ตวน กระหอกตัวอย่างมากินนะ เจเบื้องนั้นก็นั่น สวนมากอะนำ มักสตรอเบอรี่ ที่ว่าสาวลาวเฮ็ดคลิปแต่ละปีฮะ สวนมักสตรอเบอรี่แต่เพิ่นนั่นเสาเป็ดละ มันเริ่มตายแล้วนี่ สวนมักสตรอเบอรี่เพราะว่ามัน จะเป็นที่ว่า หมดละอ่าหมดยามสโนว์แล้วมันก็ขึ้นหั้นนะ นี่อันนี้สวนน้ำ ต้นเอเชียนแพรต้นมักจ่อง นานอยู่ ข้างเฮือนนี่มันตู้แม่เพิ่นจะว่านนัน ว่านผักกาดน้อยผักกาดคิวตลอด ตู้แม่เพิ่นลุกออกแล้วนี่นะนี่ แล้วสาวลาวเอาวัน หอมป้อมมาว่านใส่ ปลูกมักเพชร อันนี้ก็ปลูกกระหังกระปอกกระแป๊กเจอันนี้นี่ มียาม เครือเขาหอแด้มีต้นมักยมแด้อยู่นี่ ส่วนหลาย แถวนี้แม่นัน หมดยามฮ้อนแล้วก็ได้หากันขนขึ้นถึงเหือน มีต้น ขี้หูด มีต้นผักแป้งนัวนี่ผักแป้งนัว อันนั้นก็ต้นไม่ยังวะผักตำนินเนาะ ปลูกปนกันไป แล้วมีต้นเศรษฐี อันนี้ต้นดอกไม้ ต้นนางกวัก อันนี้ก็ต้นน้ำผักนางเลิศ มีหลายแนวเนาะ แต่อันนั้นสาวลาวก็จะบ่เว้าหมดเนาะทุกคน มีแนวละเล็กแนวละน้อย แนวละเบี้ยน้อย โอเค เอาย่างมาเบื้องนี้ก็ต้น อันนี้มันต้นว่านอย่างบุหมู่เอาให้เอามาปลูก อันนี้เครื่องที่ว่าเราซื้อมาเรายังแปลงบ่แล้วจะมาเฮ็ดมองมองนั่งลิ้นแจะนั่น หลังคาเนาะตัวนั้นเนาะมองนั่งลิ้นท่าน อันนี้ก็ต้นมะเขือ ต้นมะเขือหันยังงานำบ่แมงภูหันยังบ่ได้เป็นมากเทื่อต้นมะเขือสีม่วง เพอร์โปเนาะ ดอกไม้สาวลาวปลูก ปลูกปนซับปนคนเลกันไป อันนั้นเป็นต้นอันกองจัมปิ้งของเด็กน้อยท่านก็มีต้นผักขาวทอง แต่สาวลาวตัดออก ตัดออกไปหิ้มครึ่งหนึ่งละ ครึ่งนั้นจะเอาไปไว้เอาไปวัด เพราะว่าเอื้อยหักกันอยากเอาไปวัดเนาะ ปลูกสับปนกันไป กระหังนี้แม่นอันสาวลาวปลูกอันนะผักขะแยง ปลูกน้อยเดียวบ่ได้ปลูกหลาย เอาไว้ใส่อัน เวลาเขาเฮ็ดแกงหน่อไม้บ่แต่สาวลาวก็บ่ได้สู้แกงหน่อไม้ดอก อันนี้ก็นานผัก ผักอันที่ว่าผักสลัดบ่มีหยังนะเขาดึงออกแล้วบัดนี้มันตูแม่หันปลูกมะเขือใส่ อันนี้มักต้นมะเขือ นี่เป็นมากแล้วทุกคน เพอร์โปมันเป็นมากแล้วมะเขือมะเขือน้อย ต้นมะเขือน้อย ปลูกปนกันไปเนาะทำบ่งาม อากาศปีนี้มันบ่งามปานบ่งาม ตัวแม่ให้มาเก็บมื้อวานมื้อก่อนนี่ละเก็บเอาไปนั่น อันนี้มะเผ็ดใหญ่ เอาไว้ใส่คั่ว เผ็ดคั่วใส่ซีนใส่นั้นส่วนหลายสาวลาวมักเอาไปอันนำเฮ็ดสปาเกตตีใส่น้ำสปาเกตตีให้เด็กน้อยกิน อืมมานี่ก็มะแตงมะแตงทุกคนมะแตงน้อยกำลังเป็นดอกมากน้อย อยู่แถวนั้นก็มักพัว เดี๋ยวสาวลาวสิหาย่างไปเบิ่งโอเคย่างมาฮอนทางนี้ก็มักอึกำลังเป็นดอก ตัวนั้นกำลังเป็นมาก สาวลาวบอกบ่ให้ตู้แม่ปลูกเพิ่นก็ยังปลูกเนาะเพราะว่าอยู่แถวนี้มันแบบอ่าแดดบ่ส่องหั้นนะแล้วมันก็บ่งามปานใดปลูกสับปนคนเลกันไปย้ายมานี่ก็มักถั่วถั่วยาว ตัวนี้ถั่วยาวสีเขียว มีสามอย่างเนาะ ตัวนี้ก็สี purple สี purple มะถั่วยาวสี purple เป็นตาไปตำแล้วได้นี่ทุกคนภาษาเรายังบ่ได้มาเก็บเพื่อปะนี้ ไปหั่นก็มักถั่วมักถั่วคั่ว อยู่หั่นก็ต้นมักจ่องนี่สาวลาวก็ปลูกลิ้นปลูกหัวไป อันนี้ก็มักเล่น เบี้ยมักเล่นหัวหน้าเอาให้ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นกลางเนาะ อันนี้ก็รุ่นใหญ่อ้ามีอันแนวมากัดละ ตัวนี้มักเล่นหน่วยใหญ่ ปลูกผักอยู่อันต่างแดนนะมันจะปลูกยากเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันจะมีอันโตอันนะตัวสัตว์ที่ว่าสัตว์ใหญ่นะมากินนะแบบกระหอกบ่หรือว่าตัวหนูกระต่ายอะนะเนี่ยผักบุ้งของสาวลาว ตัวกระต่ายมากัดกินได้นี่ เพราะว่ามันแบบอยู่นี่อันสัตว์เขาเจ้ามันหลายค่ะนะ มันบ่คืออยู่บ้านเฮา อันนี้แม่นผักขะแยงส่วนหลายผักขะแยงกับผักขาวพองเพิ่นบ่กินกลายไปเพิ่นกินหมด ผักบงนี่ปลูกยาก กระต่ายมัก ย่างมาเบื้องนี้ก็มักเผ็ดตัวนี้ มักเผ็ดอ่ามักเผ็ดน้อยเนาะ ตัวนี้ก็มักเผ็ด ปีนี้แม่นมักเผ็ดใหญ่สาวลาวปลูกหลาย แจ่เบื้องนั้นก็มักเล่น ปลูกซับไปซับมา <laughs> สวนหลังบ้าน สวนครัวหลังบ้านต่างแดน มักถั่วมักถั่วยาว มักถั่วคั่ว ต้นมักจ่อง มาแจ่นี่ก็ผักอันนี้ทุกคน จักผักหยังบุสาวลาวลืมชื่อผักอ่ามีหยังวะลืมชื่อแล้วเนาะ เอาไปพันพันใส่กับหอย หรือว่าอยู่นี่เขาเจ้ามักกินใส่กับซูซี่ปลาหั่นนะแซ่บพันหอยก็แซ่บผักอันนี้ มานี่ก็แม่นำผักต้มใส่ไก่ของม้ง มันจะแซ่บเด้ตัวนี้ เป็นเป็นแบบสมุนไพรของม้งเลย สาวลาวมีสามอย่างบ่อย่างนี้นะตัวหนึ่งแล้วมันเป็นใบจังซี่ตัวหนึ่ง เอาไปต้มใส่ไก่แบบดีอ่าดีอยู่กำแล้วก็ผู้เฒ่า ต้มใส่ไก่ให้ผู้เฒ่ากินเนาะยามมีเหือมีแฮงว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ก็มักเผ็ดมักเผ็ดตำแจ่วถ้ายังบ่ได้มีเวลามาเอาไปตำแจ่วเฮือมันแก่นี่ <laughs> แก่แล้วเอาไปปิ้งตำแจ่วเนาะ ต้นหัวผักบัวใบก็ต้นใหญ่ๆพุ่นนะทุกคน ใหญ่กว่านิ้วมือสาวลาว <laughs> โอเค สาวลาวสิพาชมไปเรื่อยๆเนาะอ่าต้นมะเขือกำลังเป็นดอกงาม อันนี้ขนาดหอมลาบ หอมลาบก็กำลังขึ้นงาม ฝนตกใส่หัวขึ้น หอมลาบหอมลาบ อันนี้ก็กระถางดอกไม้ของสาวลาว กระถางดอกไม้ปลูกสับปนคนเลกันไปเนาะ กระถางหนึ่งมีฮ้อนน้ำต้นหัวสิงไคแล้วก็ผักอ่าเมียงเบโซ ผักบัวละพา มีฮ้อนผักซี มีฮ้อนอ่าผักอีตู้ ผักนางตู้ มีฮ้อนผักกาดขิว กระถางหนึ่งปลูกได้บักหลายอย่าง <laughs> ประหยัดเนื้อที่ว่าซั่นเดะบ่มีหม้องปลูกหลายก็ปลูกปนกันไปเลย มาด้านนี้การหม้องปลูกอ่าดอกขิว ดอกดาวเรืองกำลังงามดอกดาวเรืองของสาวลาว ปลูกดอกดาวเรืองนี่มีสองแบบ แบบนี้มันสองสองสี แล้วก็แบบนั้น แล้วก็มีดอกไม้หั่น โอเค ย้ายมาเบื้องนี้ก็หนานผักอีตู้ ผักอีตู้ก็ปลูกอยู่นำมานังต้นนั้นต้นมักจ่อง ปีนี้ตั้งบ่งามเห็นบ่ทุกคน ใบไม้มันเริ่มร่นละ อากาศมันเริ่มบ่ดีเนาะ แต่อีต้นมักจ่องก็ยังบ่ทันใหญ่เทื่อยังบ่ทันสุกเทื่อเหี่ยวหุบไปหมดละ ตัวนี้แม่นอ่าเอเชียนของเมกา มักจ่องของเมกา ต้นผักนางตู้นี่กำลังงาม ถ้าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดอ้อเฮ็ดแกงมาเอาเด้อเนาะทุกคน เป็นดอกละ ธรรมดาแม่นเขาเจ้าเด็ดบ่ให้มันเป็นดอกเนาะ แต่ก็อย่าแหละเพราะว่ามันสิเข้าหนาวแล้วสาวลาวก็บ่ได้มีเวลาบัวระบัดเนาะ ปะเพิ่นปลูกไปตามธรรมชาติเลย ธรรมดามันเราจะตัดดอกมันออกบ่ให้มันมีดอกแล้วมันจะมีแหน่งขึ้นมาใหม่อะนะมียอดแตกยอดขึ้นมาใหม่ เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ มื้อหน้ามีเวลาสิแกงหน่อไม้แต่ยังบ่ฮู้ว่าเวลามื้อใด โอเค สาวลาวสิหาเลาะชมเรื่อยๆนี่มาด้านนี้เป็นสาวลาวปลูกดอกสามปี ปลูกสุดไปเลย อยู่หน้าบ้านตัวนี้ อันนี้ก็ดอกตาม ดอกตาเวนน้อย กำลังงาม ดอกสามปีของสาวลาวมันมีสามสีแต่กี้มีสี่สีตาย ดับแนวสีหนึ่งตัวนี้เป็นสีขาว แล้วก็สี บัวอ่อนแล้วก็สีเพอร์เพิลสีม่วงเนาะ ดับแนวสีหนึ่งแนวหนึ่งแนวใหญ่ของเมกา บ่ได้แนว ดอกตาเว้น อึ๊บ งามบ่ทุกคนดอกตาเวนของสาวลาว กำลังเลือกงามเนาะ ดอกนั้นตุแม่ฮะก็ตัดไป ดอกเมียงดอกเมกาดอกแนวนั้น ต้นมันอยากสูงนะ ตุแม่หาก็ตัดไปวัด ดอกนะ โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็บ่ได้มีอย่างหลายค่ะเพื่อนๆทุกคนชมสวน ผักอยู่บ้านสวนดอกไม้สวนผักอยู่บ้าน ขอบใจเพื่อนๆทุกคนเด้อที่มา มาติดตามเนาะเสียสละเวลามาติดตามมารับชม ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าบาย